สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MattSimpleAudio นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชมหน้าใหม่ หรือว่าผู้ชมที่ติดตามช่อง MattSimpleAudio อยู่แล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าตัว Aful Explorer นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งในสี่หูฟังจาก Upcoming Episode สอง เนาะก็จะเป็น หนึ่ง Dynamic สอง บี เอ นะครับ ซึ่งเป็น อ่า ไอ อี เอ็ม ที่ค่อนข้างได้รับความนิยมสูงใช่ย่อยเลยนะครับเนาะ ก็อันนี้คือตัวกล่องเนาะ ซึ่งกล่องมันจะเป็น texture อ่า นิ่มๆนะครับเนาะ นิ่มๆ แล้วก็ เหมือนกับว่า เป็นเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นผ้านี่แหละ แต่ว่ามันมีความ นิ่มๆ เหมือนเอ่อจับลูกพีชอะไรเงี้ยนะครับเนาะ แต่ว่าก็คือแข็งเนาะ ก็แข็งแล้วก็ทนทานนะครับ ส่วนอันนี้คือตัวหูฟัง Explorer นะครับเนาะ ซึ่งอยากจะบอกว่า สีสันนะครับ สวยงามมากนะครับ คุณผู้หญิงที่ชอบใช้หูฟังนะครับเนาะ ก็ อาจจะเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีความสวยงามมากนะครับเนาะ สีมันเป็นแบบ สีน้ำเงินเนาะ แล้วมันก็จะไล่จากเฉดอ่อนไปยันไปยังเข้มเนาะ แล้วก็จะมีแบบเหมือน glitter เนาะครับ เนาะ สวยงามเลย ส่วนสายเนี่ยสายค่อนข้างหนาเลยนะครับเนาะ ค่อนข้างหนามีน้ำหนักเนาะ ตัว ตัวเอ่อ split ก็จะเป็นโลหะนะครับ ตัว terminal ก็จะเป็นโลหะนะครับ รุ่นที่ผมได้รับมานะครับจะเป็น สี่จุดสี่ เนาะ ก็ต้องขอขอบคุณช่อง Holysai นะครับ ที่ส่งมาให้รีวิวนะครับ เรื่องของสายเนี่ยคุณภาพถือว่าดี ดีในระดับ เรียกว่า คุ้มราคาแล้วก็ น่าพึงพอใจเป็นอย่างมากนะครับเนาะ อ่ะ สายก็ มีความดีดเล็กน้อยนะครับ อย่างที่เห็นเนาะ ก็ถ้าทำวงให้มันใหญ่กว่านี้ก็จะค่อนข้างนิ่งนะครับ แล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยจะเป็นเอ่อพลาสติกเนาะ เป็นเรซินนะครับ เนาะ น่าจะเป็น อ่าวัสดุที่ค่อนข้าง อ่าพบได้บ่อยเนาะในหูฟัง ไอ อี เอ็ม นะครับ ก็ คุณภาพวัสดุโอเคเลยนะครับ ไม่ได้กิ๊กก๊อกอะไร แล้วก็ด้วยความที่ว่าลายมัน สวยอย่างงี้เนาะ ก็ โอเคเลยนะครับเนาะ เห็นไหม glitter แล้วก็แบบ การเล่นแสงของเขานะครับเนาะ การสวมใส่เนี่ย มัน มันมี hook ตรงนี้เนาะ เนี่ย hook ตรงนี้ก็ ค่อนข้างเกาะหูดีเลย แล้วก็ใส่สบายนะครับเนาะ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนหูเล็กก็ ไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า หูฟังตัวนี้ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เข้าไปในหูค่อนข้างลึกเลยนะครับเนาะ แล้วก็ทีนี้มาเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ ต้องบอกว่าเป็นหูฟัง ตัวที่สองที่ผมรีวิวและผมเผลอหลับเนาะ ก็ตัวแรกจะเป็น เอ่อ Kefine Clean เนาะ ซึ่งตัวนั้นบอกเลยว่าเพลินมากสบายมากเนาะ ก็เผลอหลับกับตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับเนาะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นหูฟังที่ค่อนข้างชิลมากๆเลยตัวหนึ่งนะครับ เป็นหูฟังที่ เอ่อ ให้ความรู้สึก สบายแล้วก็ผ่อนคลายมากๆนะครับ เอ่อ เบสมีความ dynamic เล็กน้อยนะครับ มี Impact ไม่ได้เยอะมากนะครับ ไม่ได้เหมือนกับหูฟังที่มันเป็น เอ่อ โฟกัสที่เบสเนาะ แต่ว่าก็คือมีมาให้พอรู้สึก เร้าใจบ้างนะครับเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะทำหน้าที่เป็น background มากกว่าคอย support เนาะ เรื่องของเสียงร้องเนี่ยต้องบอกว่า เสียงร้องผู้หญิงทำมาได้หวานละมุนเนาะ เสียงร้องผู้ชายทำมาได้ ค่อนข้างอุ่นเนาะ สำหรับนักร้องผู้ชายที่ เอ่อ ไปในโทน โทนเสียงค่อนข้างต่ำเนี่ยก็จะทำมาอุ่น อุ่นแล้วก็เข้มเนาะ ส่วนเสียงร้องผู้ชายที่ เอ่อ ไปในโทนเสียงที่สูงขึ้นเนาะ เข้าใกล้เสียงร้องผู้หญิงเนี่ยก็จะทำมาได้ไม่เสียดหูนะครับ เสียงร้องก็เพราะฟังสนุกฟังสบายนะครับ แต่ว่าจะออกไปทางฟังสบายมากกว่า เรื่องของย่านเสียงสูงเหมือนกันครับ ก็ทำออกมาได้ฟังสบายมากๆเลยนะครับ สบายหูมาก นะครับ ไม่มีจุดไหนที่เสียดหูเลยนะครับเนาะ รายละเอียด เอ่อ เรื่องของเวทีเสียงอะไรพวกนี้นะครับ ก็ทำมาได้โอเคหมดเลย ไม่รู้สึกอึดอัดตอนฟังนะครับ แล้วก็แยกเครื่องดนตรีได้โอเคเลยนะครับ เสียงโดยรวมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบเสียงแนวนี้เนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับมันเป็นหูฟังที่ อ๋อ นี่เห็นไหม พอ พอพันหูฟังให้มันกว้างหน่อยมันก็จะอยู่นิ่งของมันเนาะ ต้องบอกว่ามันเป็นหูฟังที่ สบายนะครับ เป็นหูฟังที่ถูกออกแบบเสียงมาเพื่อความสบายโดยเฉพาะไม่ได้ เอ่อ เจาะจงไปในย่านเสียงย่านใดย่านหนึ่งเนาะ แล้วก็ไม่ได้ เอ่อ เร่งย่านเสียงสักย่านหนึ่งให้มัน อ่า จัดจ้านจนเกินไป หรือว่ามีความจัดจ้านเหมือนหูฟังตัวอื่นเนาะ หูฟังตัวอื่นก็จะมีแบบ character เนาะ บางตัวเบสเยอะ บางตัวฟังสนุกนู่นนี่นั่น แต่ว่าตัวนี้มันจะออกแนวแบบฟังสบายฟังยาวๆเนาะ เป็นหูฟังที่ ถ้ามองในด้านหนึ่งก็จะอาจเป็นหูฟังที่ค่อนข้างมีความน่าเบื่อเนาะ แต่ว่ามองในอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหูฟังที่ อ่า เอาไว้ฟังยาวๆได้นะครับ โอ้ย เสียงหลง เอาไว้ฟังแบบฟัง สองสาม ชั่วโมง สามสี่ ชั่วโมงอะไรแบบเนี้ย ก็คือแบบฟังแล้วก็จะไม่ล้าหูเนาะ เพราะว่า ทุกย่านมันออก ออกแนว สบายเรียบๆเนาะไม่มีอะไรนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นหูฟังอีกตัวหนึ่งเนาะที่ ผมคิดว่าเป็นหูฟังที่ดีเลยนะครับ ต้องให้ Rank A เนาะก็รองลงมาจาก S เนาะจริงๆอยากจะอยากจะให้ขึ้นไป S ด้วยซ้ำแต่ว่า ด้วยความที่ว่า อย่างที่บอกครับหูฟังแนวนี้ไม่ใช่ทุกคนที่ชอบฟังเนาะก็ต้องแล้วแต่ด้วยว่า เอ่อคุณเป็นคนชอบหูฟังแบบไหนนะครับสำหรับส่วนตัวก็อาจจะไม่ใช่แนวมากเนาะแต่ว่าแบบวันไหนที่เหนื่อยๆหรือว่าวันไหนที่แบบล้าหูมาฟังหูฟังตัวนี้ก็แบบอืมตัวเองก็วายไปกับเสียงเพลงได้โดยที่ไม่รู้สึกล้าหูเนาะก็เป็นหูฟังอีกตัวหนึ่งที่น่าลองมากๆเลยนะครับถ้าคุณเป็นคนแบบ แนวชิลๆเนาะชอบฟังเสียงแบบชิลๆฟังไปเรื่อยๆเนาะอะไรเงี้ยก็เป็นหูฟังที่ดีมากเลยนะครับเนาะ ก็ ถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นลิงก์รีวิวของช่อง Holysai แล้วก็ลิงก์ Shopee ของช่อง Holysai เนาะก็ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูข้อมูลได้นะครับผมก็จะแปะไว้ใน description เนาะสำหรับคลิปนี้ครับถ้าไม่มีช่อง Holysai ก็จะไม่มีคลิปนี้เพราะฉะนั้นต้อง ขอขอบคุณช่อง Holysai นะครับที่ส่งหูฟังตัวนี้มาให้ผมได้ลองใช้งานนะครับเพื่อที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ตามนี้เป็นหูฟัง Rank A อีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆนะครับชิลสบายเนาะนุ่มนวล ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดซับให้ถึงร้อยซับด้วยนะครับเนาะฝากเพื่อนๆช่วยกันกดให้ถึงร้อยเนาะตอนนี้มีห้าสิบคนแล้วก็อยากจะถึงร้อยภายในสิ้นปีมากๆเลยนะครับผมเชื่อว่า เพื่อนๆที่เข้ามาดูเนี่ยถ้าทุกคนช่วยกันกด จะ สามารถไปถึงร้อยซับหรือว่าดีไม่ดีเกินร้อยซับภายในสิ้นปีด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับเนาะ เจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย